ไล่รถพี่น้องเอ้ยโอ้ อะไรยอดเลย ว้ายเอาลงเลยนะลงคำ ความ มาชมยังทันเก้นะ อืมพักกินกับกับพักกระลาย สวัสดีและก็สบายดีสบายดีตอนเช้าๆว่าจะเป็นพี่น้องอยู่เกออยู่ไกลนะฟังไทยฟังลาวพี่น้องที่ต่างประเทศที่ตามส้มซ่องแม่ตาน้อยทักทายสบายดี วันนี้แม่ตาน้อยกะหาลงน้ำอีกก่อนพี่น้องเอ้ยแต่ว่าบรรยากาศมันนี่ว่ามีแสงแดดเลยพี่น้องเอ้ยชีหนาวๆแล้วมีนะ หาลงไหลอัน ปลาน้อยขึ้นมาก้อยก่อนพี่น้องเอ้ยจักที่ได้หรือบ่ได้ป้าพี่น้องไปรุ่นไปตามเด็กก็แม่ตาน้อยว่าสิมานอยู่บ่หาไรป่ามาเนี่ยนะ เดี๋ยวก่อนที่ไปกาขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะมาตามส้มซ่องแม่ตาน้อยเนาะเลยเข้าไม่กาอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์แม่ตาน้อยเด้อเพื่อเป็นกำลังใจการให้คลิปต่อไปนะไล่ปลาน้อยอยืนพายเด้อพี่น้องเอ้ยป้าพี่น้องไปไล่น้ำเด็กก็แม่ตาน้อยว่าสิได้อยู่บ่ปลาน้อยนะไปก่อนผู้ผู้พาตาน้อยเพ่น ไปก่อนละ กลางแง้งละ โง่ไล่รถพี่น้องเอ้ยโง่ อะไรโง่คือไล่รถ <laughs> น่าท่าน เออโง่ไล่รถน่ะ ก็ได้แล่นแช่ๆ
มึงอะไร
ทีมงานแม่ตาน้อยก็ลงไปก่อนแล้วพี่น้องเอ้ย ผู้พาตาน้อยไว้ขนาดว่าเรื่องลงน้ำนี่ แล่นไปแล่นรถ กำลังพาดีกลางอยู่ เอากลางเนี่ยเลยกลางเนี่ยนะมันนี่แม่นกลางเนี่ยนะก็ผ้ากลางนะ ก็ผ้ากลางแจช่องแจมาพี่ช่องแจไปผู้ โตไปกลางนะกลางก็เลยกลางเนี่ยนะ ฮะ จะไล่เป็นเนี่ยเลยกลางเนี่ยนะ
อ๋อหาหมอ
เออ กลางบ่ทื่อแล้วผู้ผานี่
พ่อกลาง
มาน้อยก็เล่นกระตอยกระตอยมานำฮอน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  นี่นี่นี่นะพอเดียวกลางแล้วแล้วก็มาเย็บพี่น้องเออบัดนี้เย็บแย้งไปว่าเฮ้ยแย้งจมลงนะกระท่าไปว่าแย้งจมนะเวลาปลาน้อยมานะมันชีดอง ต้องเย็บลงจมจมแล้วเรียบร้อยบัดนี้ไปไปไล่ผู้ไล่แต่ผู้ได้เลาะมาได้ไล่ผู้ เลาะเอาพี่ อ้าวเม็นมักไปเละ
พ่อพ่อ
ไปไหนไปไหน
เม็ดกันนี้ป่าใหญ่นี่ไม่ลองไม่ได้ไม่โน่ เม็ดเจคุณฟังฟันแล้วป่าใหญ่ จะมัดโหเขาจะมัดโหอีกเหรอ แต่ไม่มัดไม่นี่
จับอีท่านนี่นะไปผู้หาผู้แจผู้
ไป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 
มาพอได้มาแล้ว
เยอะนะ
โอ้ย
พูดพูดอะไรอีกเลย
ตาน้อยตาน้อยตาน้อยเจ็บนะ
แม่เล่ล่ะก็เล่น
ฮะ
เล่ล่ะ
ชนมันน่ะ
ตาน้อยตาน้อยจับจับ โอ้ตาน้อยดิอ้าวโอ้ปนินปนินปนิน โอ้โอ้ปนิน
โอ้ตัวหนึ่งดอกอ้อ
ที่แม่นะจับนี่ล่ะอะไร
ขึ้นมาแล้วได้พี่น้องกันบัดนี้ได้มาเบิ่ง เจ้าพาปลานะ
ไปนี่
แอมอ้อตีนะพาอ่ะยอมา ว้าวปลานิ่นก็ได้เอามาตาน้อยนั่นนะ ตาน้อย คู่นะ
เอามา
ปลานิ่นก็เฮาในปลากระลายนึงนี่
แม่มีหมูมาหุ่งกะ
โบโอ้โห
เออแม่ล่ะ
ตาน้อยคู่มาตาน้อย
ของอันนี้แม่กบน้อยอันนี้เพื่อเอาละ
งามเลยพี่น้องเอ้ยอือหืออืม ปลาน้อยหรือว่าปลาชิวเอามาตาน้อยคู่มา
อ๋อเซลโบบเนาะ
อืมไม่ใช่
ตัวสำลาบอยู่แต่ละแซ่บตักโลกคู่ตักโลก
บ่ได้เด้
จักเราหาปลากระต่ายไปเลย
อ่ะต่อเจ้าผู้ฟัง เอามาหย่อเจ้าบันนี้ปะบันนี้ อ่ะมีเอาน้ำเจ้าเลยเนาะ
คักขนาด
อืม
ตอนนี้น้ำก็พอ
อ่ะเฮ้เขาอันยังพี่น้องเลยหลายคนละ สามคนสี่คนละตะน้อย ได้เผยนี่นะ
นี้บอก
หอยเชอรี่เชอ ว้า
สอรี่สอรี่
คือหน่วยใหญ่ใช่
จำก็อยากแค่มันน้ำมันนั้นอยู่แล้วเออ
ตะน้อยสบายดีปะลุงนัวมื้อนี้
เฮ้ยตัวน้อยนะ ไปไงน้อย
เอาไหมพ่อเนี่ยจะน้อย
เอาไหมเฮ้ยเด้ตะน้อย
จับจับ
ไม่เทียบเจมันเทียบเจมัน
จับนี่
อ่าตัวยืนอยู่เฉลยก็ไม่ได้เนาะหมดขั้น
ตัวนี้ ทึ่งเอาตัวนี้เนาะ
นาดโลด
ชักรถ
เตรียมโตตะน้อยเตรียมโตไปไล่ตะน้อย
อยู่ไรอยู่ไรมาจะชิมไหมอ่ะ ข้างในไร
มาพี่หาพี่ พี่ พี่ ตอนแรกมันไป เอาพี่พี่แม่พี่
ไป
เออ
อยู่นี่
มือสีแดงละเพื่อนนั้น
เฮ้ยมันยักษ์
เอาพี่แค่มือ
ฮักตัวหน่อย
จะได้ มีเงินกูเฮ็ดไม่อีนี่หนองนี่
ไปไปเลยไป
เฮ็ดได้ถึงนี่เลย
ไปไหวก็รอทำไปไหวก็รอ
ทำที่พัก
ทำไม่ได้ก็ได้เอาไม่เทศไม่พักนี่
เชี่ย มันได้
เอาลงในโลก
อย่าพักไป
แหงนี่
มาไปไหว้ผู้ค่ะผู้ท่านไปเนาะเจ้าพี่นอดละน้อยน้อยเขาไปหลาย
โอ้ยแล้วพี่ ต้มน้ำไฟเนี่ยโอ้โหออมปิด ปล่อยปลาลาย อย่างแรงนี่กี่พันมานี่
โอ้ ผู้ผ่าที่ว่ายังไงก็
เนี่ยผู้นะ
ปลาไปมีท่านต้องพระพระจะแก้มดิ
ไปไม่ดีนี่มันนี่
เออมาแล้วมามาขึ้นก่อนอยู่นั่นเขาไปอยู่นั่นเขาต่อขึ้นไปก่อน เฮ้ย
โอ้ไปวิทย์หนักเชื่อละ
ตาน้อยตาน้อยตาน้อยเอาใช่ใช่ก่อน อ่ะตาน้อยอ่ะตาน้อยโอ้เจ้าแค่มาแค่มาน้อย
ไม่ไม่
นี่เราสองเหาะเหรอฮะฮะ
ไม่ไม่
ไปจับมันไป
จับแยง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 
เอาไปเฮ้ย
เนี่ยไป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 
ตัวปวดได้เลือกอะไรเลย
คือตีชาวผู้อื่นผู้เจ้านั่น
มาเบิ่งรอบที่ชองพี่น้องเลยว่าจะได้จำเลย อ่ะกระท้อนฮะเด้ผู้ฝ่า เจ้า
จะเลิกป่านะ
มานะ
ไม่อยากพูด
<laughs> รอบที่ชองได้บลายไปเลยก็ไม่ได้ลื้นเดียวไปเลยเนาะ
โอ้ยลงฮะอันฮัดอันฮัด
พาเย็บเย็บเอามาเถอะช่วยอันนี้ อ่ะ เมื่อก่อนละ เมื่อไหม ตาน้อย
ไปทำไมล่ะ
ตาน้อยมือก่อนนะคุณว่า
เอาพี่บอกไง
พอแล้วนะ
จงก้นหมดเลยนะ ตอนก้นหู
เออเอ็ดแนวเลยเดี๋ยวนี้เด
มือส่งก้นหูชักโจด
อืม หาปลาก็ไม่เห็น พอแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยปลาน้อยหรือว่าปลาชิวแม่ตาน้อยก็ได้หลายเลยพี่น้องจำนี้ก็พอแล้วปลานิ่นเฮาตัวนึง อ่าตัว งามดีนะอือหือ เป็นตาชะอ่อนเนาะโอ้ตกยอดเลย ปลาก็เอาช่องบาทพ่อพี่น้องเอ้ยยังมาเทงมาหาให้อยู่กินก่อนบัดนี้ ปลาน้อยมีค่อยเอามาเนาะหลายหลายดองพลาบพลาบพลาบ ขันแยงง่ายๆแห้งกระเต็กขนาดแห้งคักอันนี้แยงน้อย มาตาน้อยมือ มาหาใส่ปลาก้อย มาใส่ปลาก่อนพี่น้องเอ้ยบัดนี้ ใช้ตารางเนี่ยจึงใช้สบายใช้ง่าย ไม่ได้ใช้เอามือดอกว่าคำเป็นเยอะนะ ว่าคำเป็นเยอะเก่ง เก่งที่มันมือพัก มีค่อยมีขี้ไปเลยเนาะ หมดขั้นเท่าไหร่เนี่ยอยู่ตอนกลางเดือนนี่นะ หมดขั้นลายแห้ง ลายอีโล อืมเนี่ยหมดขั้นนะ ลายแห้ง ได้ขึ้นเจียวละ เกือบพี่ ขึ้นมากับพี่ครบแค่ละบ่ ไต่มากับครบ ลองกันนะเจ้ หมาน้อยนี่ก็เยอะเท่าดี พ่อได้พี่น้องเอ้ยไม่ได้เอาลายไปเลยยังลายอยู่นี่เอาไว้นะไว้แก่งนะ ยังลายตึบ ก้อยไม่ได้เอาลายไปเลย มาน้อยก็มันไหวอยู่มันไหวมันเวียนอยู่ คันเกตมันออกเองนะ คันเกตหลายๆหลายน้ำหลายๆรอบเลยนะ เพราะว่าเกตมันบักลายนี่
ยังมอีตูบ
อันนี้นอนนี่อ่านอ่านหมดลายใช่ไหมหมดโคก
กำละ
<laughs> ทางมาทางไก่ <laughs> ไก่ก็ยืนเฝ้าถ้ากินขี้ป่า
เอาไข่ตัวน้ำออกก่อนนะ เอาเอ้ย
เออพักพร้อมเดียว ตัวนั้นพักก่อนเนาะตัวนี้ออกก่อน
ตัวนี้ผักก็
พักก่อนเดียวก็ไม่ลื่นเดียวไปเลย หลายเติมเนี่ยว่าหลาย
อืมขาขาอยู่เลย
เอาซาอยู่เลย เดี๋ยวเอาเกตมันออกงามเลยเนาะ ไก่แม่นี่มีค่อยลงพักอยู่หันอ้อเลยแม่นะพักก่อนพัดแม่นี่อ้อก่อนให้นี่พักกำลังหาไม่ได้รีดีไปเลยดอกมาเชื่อเกลือเป็นหนูก่อนพี่น้อง เชื่อเกลือเป็นหนูไปคั้นมาชมก่อนอย่าเชื่อหลายหลายเป็นหนูนะพ่อ เชื่อเกลือเป็นหนูแล้วไปคั้นมาชมก่อนพี่น้องกันแบบนี้ หาห้างแถวเลยดอก หาห้างมาชม บรรยากาศมันนี่ก็ดีขนาดอ่าตึ
พอดีวันนี้หนาว
เขาเอาบุญพี่น้องเอ้ย เลยแบบว่า เขาเอาบุญธาตุเลยแบบว่าจริงหนาวหนาว ฮ้อนสามมือฮ้อนไอดีโลนะ มึงเนี่ย ลมพัดเย็นสบาย
แม้ว่าไปบุญธาตุแบบนี้สบายมือสุดท้ายเพราะเรามือสุดท้ายวันนี้
มื่อนี้มือตึงบิด เข้าไปหลายคนอยู่มืออื่นนี่ก็ แต่น้อยมีเท้าชนไปโบไป จะได้ของฝาก ได้ของฝากมันจะได้มาชิลีอย่างนั้น มาชิลีโคนั้น เห็นแล้วได้พี่น้องไอ้หางมาชมกันนะฮะ อ่าเอาหางดีพ่อเลยพาไม่ได้ถือมาฮัก
ทางนึงเนาะ
ฮักเอาเอาหางนึง หางใหญ่นั่นเอาหางหางน้อยนี่พอละนั้นเพื่อ เอาเอา
เลย เลย
เอา เอามีผาดี
สอบมันครบผู้เจ้าเมยครบ
มันครบแล้ว หางน้อยผัดฟ้าละหางนี่จะมีมีมี แม่มันนะสุดยอดเลย ว้ายเอาลงเลยนะลงคำ ยุบมาแม่ พี่เด้อน่ะนะ
แมงเมา
ยังมายุบแม่แม่งอันนั้นแม่งกองเยอะ มันเอาขึ้นนะหลายดีนะนี่ ขันไว้ได้ได้ได้ไปยุบเอาได้มันลีนทางพอจะมาปีอุ้ยเนี่ยนี่ เอาไปเอาลงมืดเนาะฮะยุบเอาแม่
ตีมันแล้วมีมีเลย
มาไกหลายหนึ่ง
ยายยายยาย
มาขันมาอันนั้นก่อนพี่น้องกันแบบนี้ ขันเอาน้ำกะทิเนี่ย
นี่ส้มโพดบ่นี่
อืมมันลีนนะยังอยู่เนาะ มันลีนเอาขึ้นเนาะแม่งกองเยอะเอาขึ้น ผมข้ามขันเลย ขันแบบมุนๆเลยนะจังแซ่บ บ่มุนนะมันจะบ่แซ่บอืมจะข้าวแห้งพี่น้องไปสองห้องแอกแอกนะ อ่า เอามือขันนี่แซ่บเลยพี่น้องไอ้ทันไอ้นี่เลย มาเอามือขันเรามาแซ่บ อ๋อเจ็บพักมากินก็ก้อยปลาก่อนพี่น้องเอ้ยโก้ไปชมครบละเฮ้ยเจ็บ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 นี่ เขาเอิญนะพักฮอนเห็นนี่พี่น้องเอ้ยอันนี้ได้นี่ ชื่อมันเอลีนะจักพักเพื่อเลิกคอยกับบีจัก นั่นกินแต่แม่คอยพาเอิญพักฮอนเห็นนี่นะ มากินก็ก้อยปลาแซ่บนี่นะ
กินได้แต่อันอันสูงเหรอ
ผักกาดอันนั้นบ่ผักกาดห่ออันนั้นบ่
หน้านางงามนะ
เออ อ่ะนี่แถวนี้ มาเก็บเอาอีกก้อนพี่น้องเอ้ยบ่นี่หลายนี่นะอ่าตัว มันดีอันบ่อนอันงูควายขี้เจ้านี่ อ่ากกใหญ่ๆเบือกใหญ่ๆงามงามเบือตองก็ชอดขีดชอดขีดอยู่ เบือตองไม้อะนะ ไม่แค่น ทำนี้ก็พอแล้วพี่น้องเอ้ยกินบ่มืด เอาพักพอแล้วก็ยั้งมาทีก่อนบัดนี้ เพราะว่าพักก็บ่ได้เอาหลายผู้พาตาน้อยกับลุงเพิ่น พอดีไปเอามากระถินแล้วพี่น้องเอ้ย มากระถินมากินกับนะ พักหนเห็นก็เอาจำนี้แหละ ย่างมาก็หอดเทงก็ได้ มาหอดเทงก็มาปั้นน้ำกะทิพี่น้องเอ้ยบัดนี้ คือว่าน้อยๆนึงบัดแล้วผัดลายตืบเลย จับซื้อพักชื่อผู้อิ่มก็ลายตืบ น้ำกะทิคือหลายแท้ อ่าแต่ เชื่อมชมหลายเนาะก็เลยแบบว่าน้ำกะทิหลายเนี่ย เสียบคักพี่น้องเอ้ยมื้อนี้น้ำกะทิก็หลายแห้งมาเลิกปลาท่ามค่ำดังไผ่พี่น้องเอ้ยว่าจะโค้น้ำกะทิกับดังไผ่ก่อนนี่ มาเลิกปลาที่จะแกงนี่ท่า ปลาน้อยกะ ตัวบางใหญ่บางใหญ่ อืมอันนี้นะลูกปลาเพื่อนลูกปลากระดืด
แม่มันกว่าเดินลูกปนิน
ปลานิ่นกับแกงที่เดียวนี่ เลอะแล้วเลยพี่น้องเอ้ยมาล้างก่อนล้างกับล้างเจ้ากู้นี่แหละ ปลานิ่นนี่กะว่านมืดแล้วไงยังยังอยู่ ปลานิ่นนี่
ปานปนินเป็นปริน
ลูกมันก็หลายหลายที่งอชีได้ปะน้ำแห้งเนาะปลาน้อยนี่หลายอี ล้างอีรอบสุดท้ายก็พี่น้อง
โคระบัง
ไอ้พาไหม ลึกล้างปากก่อน หอยกระติดมานำหน่อยนึง อ๋อผมดีอยู่ไกลนะเออว่าอ่อนทางนั้นไปทางนี้ก็กิ๊บกิ๊บกิ๊บอยู่ล่ะ พักวันพร้อมดีอ๋อพร้อมดี มากงามพี่น้องเอ้ยอ่าตัว ไล่ช่องบ้านก็ได้บักหลายป่าก็ได้ เลิกปลาแล้วพี่น้องเอ้ยมาทอดน้ำกะทิเชื่อหม้อค้างก่อนนี่น้ำกะทิกัน อ้าวค้าง โอ้ไผ่ลูกคักอะไรคือเชียนชุกไหวอยู่ดอก พุดเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยไผ่ลูกเลยพุดไหวมาปรุงมานี่พอแล้วทำนี้กะ ปรุง ลงแล้วก็สิได้มาหาแกงปลา อืม
อืมเอาละ
มาตำแจ่วแกงปลาก่อนพี่น้องเอ้ยจังไปเอ็ดอัน ก้อยอันนั้นนะ ตำแจ่วค้างหม้อแกงปลาก็
แล้ว
ตำแจ่วเละได้พี่น้องเอ้ยมาปรุงเครื่องชะมอก่อนนี่น้ำก็เชื่อแล้วเรียบร้อยละ
ป้าเอามาเถอะ เฮ้ยเราไปดู
เชื่อแจ่วชื่อ กือเป็นนู่
อ่ะ我你说กู เฮ้ดิ มันเฮ้มัน มันมาเนี่ย
เกือเป็นนู่แล้วเอาล้าวลงมือผักนะ
เฮ้
ชื่อมือผัก
มันมาเนี่ยว่า
อืม
โอ้ย เฮ้ย
อ่าตัวมือผักพังหอมก็ชื่อทั้งห้าหลุดไปค้างหม้อบัดนี้ไผ่ลูกขนาดเป็นแต่ได้กินไหวอยู่ได้พี่น้องเอ้ย
แม่
ระหว่างท่าหม้ออัน
นี่แม่
แกงปลาฮ้อนกับมานี่ท่าพี่น้องเอ้ย
เอามาอีก
มาเอ็ดอันก้อยปลาท่าปลาตึก
ตัวติดตามมานะ
เห็นแต่มันชุบเลยพี่น้องเอ้ยก้อยปลาก็ได้ จุดยอดเลยนี่
มาเจ๋งมา
นี่ตอนนี้นี่
แต่ละแซ่บคักเนาะนี่
มะนาวละเบิ้ง
พักลงไป
อ่ะอ่ะ มี่
นี่เพิ่ง
มี่ นี่
เออ
นี่
เอามาเนี่ยผู้พาอันเกลือนะเชื่อเกลือเป็นหน่อยก่อนจังน้อย ให้มันบ่แซ่บ
เข้าแล้ว
ผมโพ้นเป็นเฮ้อ
ยิบแล้ว
เจอลุงนะ เอามาเด้อเพื่อมาปะลุง
ลูกกับพักข้า
ลุงพักพาด
บอกแม่ไข่มันนะบอก
นี่พี่น้อง แล้วเรียบร้อยเลยนะแจ่วกะ ยังทันต่ำด้วยแล้วเท่าอันนี้แหละ กอยปลาแล้ว
บอกแม่ปานนี่นี่แม่ไข่แม่
มาเบิ่งหม้อแกงค่อยกะเริ่มพดแล้วล่ะพี่น้องพี่ได้มือพดพี่น้องอืม นะฮะเบิ่งแน่ ล่มพัดไผ่นะ พัดทักพัดเนล่มก็ได้มาคิดกันมาคิดห้าวพี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะ เดี๋ยวจะได้มาเอาปลาลงก่อนบัดนี้ปลาน้อยลงก่อน มาเอาปลาน้อยลงเชื่อหม้อแกงก็พี่น้องหม้อพดละ
กินมาใหญ่ละ มาน้องแซ่บว่า บางอย่างมาเอาไป
เอาลงเบิดเบิด แบบเพื่อยังจักโตเลยได้จะได้มัน เอาปลาลงแล้วก็รอท้ายจังน้อยพี่น้องเอ้ย ถ้าหม้อพดจังน้อยจะโป่ง
ใหญ่มานี่
นั่นพดอยู่ดอกหมอกะลมพัดไผ่
มานี่
สุกละพี่น้องเอ้ยแกงปลาน้อยค่อยกะเดี๋ยวจะได้มาปรุงแกงก่อนบัดนี่นาย
แม่เงินมูเด้แม่เงิน
ไม่ค่อยได้อันนั้นเนาะไม่ค่อยได้พด
แม่
ลมพัดไผ่ไปเลย
แม่ก็น้อยแม่เงินมูเด้
เออแบ่งกระปุงก้อนต่างๆอ๋อตาน้อยเอ้ยเยอะข้าวแห้งแล้วตาน้อยก็หม้อแกงก้อนตาน้อยก็คอแบ่งอยู่ เยอะข้าวแห้งเลย
อืม
อาม่ามานี่ตาน้อยโทยนะแม่ตักเถอะ
ลูกกินอะไรไหมเอ้ย
เอาไปไป ฮะ
ลูกกิน
เออกินก็กินอ่ะ ไปพักก็เอาเปล่า พักก็เอาอ่าตาน้อยกินก่อนเยอะแห้งแล้วตาน้อย
พอแล้วสองโบง
อ้าวไป
รถละ
บัดนี้ปรุงแกงลงมาก็มาตักแกงก่อนพี่น้องเอ้ยตักแกงแล้วจังไปหาตำแจ่ว
คนให้วัน
ถ้าบ่ข้ามไปเอาเบือพักเพอเบือพักเป็นแกงเช่นนี้มาละแกงเช่นปลาน้อยมาละ
ได้ ตัวนั่นน่ะ
เยอะเขาแห้งละ ผักหอมก็ชื่อทั้งห้ามลูก ตักบดีเลย มาตำแจ่วก่อนพี่น้องเลยบัดนี้
เออเรื่องแล้วพอดีกินเนาะ
ตำแจ่วกินกับก้อยป่าหรือว่าเมงป่าโอ้ยโคกเต้นไทเนาะไม่ได้ตำนะพี่น้องแจ่วมัน
แม่ว่าเนื้อเอาลูกอย่างเราเนี่ย เอาอย่างรอด ลูกคนนี้เลยค่ะ เอาแม่ไม่พอเอาอย่างดำเนี่ย แม่อาจจะรอดมือแม่บอก
ตำแจ่วเละเลยพี่น้องเลยมาตักอันแจ่วเชื่ออันนี้ก็
เราเนี่ยเหมือนนั้นน่ะ
จักเขาย่างไปพี่เลย ย่ามเยอะเข้าแล้วก็ เนื้อนานนานอยู่ ผู้พาก็ได้กินแล้วก็ออกมาอีกละ โดดนั้นโดดนี่อยู่ผู้พาก็ได้ อ่าตัวน้ำกะทิลายก็ละเลยนะ อือหือเบิ่งแจ่วมันนี่คักขนาดแจ่วนี่ แล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยแปลงแจ่วกะนี่มาตักก้อยป่าหรือว่าเมงป่า ตักบาดเดียวเลยได้มันต้องเทมได้ ไปบาดเดียวเลยเร็วเลย แล้วได้พี่น้องเอ้ยบัดนี้ในอยู่ในกินกะนี่ดูอันนี้นะแต่ว่าบ่ได้ชมนะมาชมทำนี้กะเพราะว่า มาชมยังทันละเก้นะ อืมพักกินกับกับบักกะลายมามาพี่น้องมากินข้าวง่ายไหมตาน้อยไหมอือหือ เป็นจะแซ่บเนาะแต่ผู้ผา อ่าตัว ดูใส่ยอผ้าเข้ามาชูกินมื้อนี้ อืม เชิญติข้าวนะ
อาจจะพามา
มามามาพี่น้องมาอืม ตาน้อยอิ่มเนาะตาน้อย เอามา
นี่อยากกินก้อยป่าแต่น้อย
ไม่ได้นั้นได้บ้าเอ้ยกินพี่ได้
กินกันนะ
กินกันเนี่ย
ไม่ได้แบ่งได้
นางงาม
มามาพี่น้องมา นี่
เยี่ยมเยี่ยมแพ้วแล้ว ก็บวม
เนี่ย ตอนก็น้ำมากาศเนี่ย แล้วก็ย้ำอยู่ แม่แม่
อืม จับมาหน่อยเนาะ ทางอันนี้จะอยู่กำเลยแต่หน่อยทางมันเห็นน่ะ ขาดดู
มากเลย เออบางคนคนเดิน พักกันไม่หมดเนี่ย อืมพักคนเห็น กินไม่ลงใช่ไหม พักคนเห็น กับก้อยป่า ครับผมกินได้เอามาบนเลย
เอาหนักมา
ขาดแต่บ่มีมาเฮง
น้ำมันมี
ก็ลอกเบิดเลย ก็คือเอา คนตาน้อย
มันโคตรเพื่อนนี่นะ
พี่จัก
อืมอืม อืม อืม
นุ่มกุ้นแล้ว
หนุ่มขึ้นแล้ว อืม
ก็ก็ก็
อืมเอา แม่ตาน้อยกาได้กินข้าวยาแล้วพี่น้องเอ้ยคลิปนี้คลิปนี้กาได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งเท่านี้ได้คลิปหน้าหรือว่าวิดีโอหน้าพระจะพบดีกับแม่ตาน้อยใหม่นะ แม่ตาน้อยแกจะได้คอโตเมื่อบ้านก่อนพี่น้องเอ้ยค้ำละตอนนี้สี่โมงกว่าๆแล้วพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ขอจบเป็นเท่านี้ละ บ๊ายบายเอาเบอร์ตรงไปห่ออัน ก้อยป่าคอยนะเพราะว่ากินนมมืดพี่น้องเอ้ยห่อมากินแต่เฮิรนที่ได้มันนะนะ